โยโย่โย่ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้พบกับผมกับฮอตพีพีเกมเมอร์นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเกมดรีมลีกซอกเกอร์ 2021 นะครับผม ก็ กลับมาเจอนะครับ ครั้งนี้นะครับเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือว่ากูบอลนะครับแชมเปี้ยนคัพนะครับ มันอ่านว่าแชมเปี้ยนไม่ใช่แชมเปี้ยนเลย นะครับแต่ว่าผมเรียกแชมเปี้ยนลีกแหละ ง่ายดี นะครับตอนนี้ก็ อยู่กับ ทีม อะไรวะเดี๋ยวอ่านกัน ริเวอร์เพลทนะครับผม ริเวอร์เพลท FC นะครับเจอกับดิจอนนะฮะ ก็ตัวนักเตะเนี่ย คุ้มค่างเลยครับของอาร์เจนตินาทั้งนั้นนะครับ อันนี้จะเป็นการรวมนะครับสตาร์ของอาร์เจนตินานะครับผม เราก็ไปลุยกันเลยดีกว่านะครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ ใส่สีแดงเถอะ จะได้สบายตาหน่อยไปลุยกันเลย ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่สนาม ริเวอร์เพลท
Welcome then.
นะครับ
It's anyone's bet who'll go through to the next round here.
เราจะให้
Both managers have picked strong lineups today.
ผู้บรรยายนะ ครับ
No real surprises.
บรรยายไปนะครับ
The home team has gone with a strong lineup here.
เดี๋ยว เราจะ ลงมือ เล่นนะครับ เพราะว่าเสียสมาธิไม่ได้ครับ เดี๋ยวซวย
They're playing a 4-4-2 formation.
นะครับ11ผู้เล่นของแต่ละ2ทีมครับ ริเวอร์เพลท
So we're off.
เปิด ขึ้นมาที่
Which way will this game go?
กุนาเกโร เอาแล้วดิมาเรียส่งให้
Musacchio.
เชื่อ อ้าวเฮ้ย
They've won it back.
แล้วมา เอา อยู่ฝั่งเขาแล้วครับเอ้ยวิ่งเฮ้ยเอาเฮ้ย
And with the captain now.
เอาแล้วเอาแล้วจะรอดไหม
Musacchio with the tackle.
เปิดมาให้อาเกโรหาเพื่อน
Guerrero.
หยอดแบบนี้
Good defending.
ไม่ถึงครับ โอ้ยชื่ออะไรก็บ้างก็ไม่รู้ครับ
He's unstoppable with the ball.
นี่คือรวมสตาร์ของอาร์เจนตินานะครับ
Perotti.
เพราะว่าในริเวอร์เพลทอยู่ในอาร์เจนนะครับผม
And Dybala.
ดิบาล่า
Just the keeper to beat. He's punched it away.
แล้วยิงโอ้เรียบร้อยครับโอ้โห
There's only one outcome really. As soon as the player shot, he knew it was heading straight in.
ใคร วะ
The new player scored on his debut. Let's see that one again.
อ่านชื่อไม่ออกอ่ะเฮ้ย เนี่ยฮะ ป้วนเปี้ยนอยู่ตรงนี้ครับผู้เล่นของอีกฝั่งไม่แย่งนะครับ ปล่อยให้ไอ้นี่เลยครับให้ป้วนเปี้ยนอยู่ตรงนั้นแหละครับโอ้โหผู้รักษาประตูไม่มีสิทธิ์เซฟ
And the crowd are well behind their team now they've got their goal. We're back underway.
เอาละครับ ผู้รักษา ผู้บรรยายอะไรก็ไม่รู้ครับ
Perotti.
ปาอัพชื่ออะไรนะ
And he's one-on-one with the keeper.
เอ้ยรับได้เว้ย โอ้ย ตกทำไมฝนตกแล้ว
Oh, he did really well there.
เอาโนนะเฮ้ย
The assistant's kept his flag down.
ฝนตกไว้และเมสซี่โอ้โห
He's onside. And out for the throw-in.
และเม็ดอยู่ไหนเอา
Aguero shoots. Not the best header there.
อาเกโรนี่ ว่า
Let's see how close that one was to going in.
ดูครับจังหวะที่อาเกโรใช้หัวโหม่งครับหลุดไปไหนก็ไม่รู้นั่น ไม่ตรงหัวเลยเอ้ยไม่ตรงประตูเลยเฮ้ย เอาละครับตอนนี้ ฝนตกนะครับ
Keeper sends it long.
และมงโอ้โหมง
Good ball. Well cut out.
เปิดแล้วอาเกโร
And he's looking, but the assistant's flag is down.
เปิดให้เมสซี่แต่เมสซี่บอกยิง เองเลยแล้วเรียบร้อยครับโอ้โห
Oh, here's Messi. What a hit. That's a fantastic goal. His teammates swarm him, and rightly so. Great stuff. Oh, we need to see.
ครับ มาแล้วครับมาแล้ว นะครับไปเปิดหน้าต่างมานะ ครับ
And we're back underway, but how will this team respond?
2-0ไป แล้วนะครับ มาอ้าว ไม่ติดเว้ยเฮ้ย และ ดิบาร่าเปิดให้เลโอเนลเมสซี่มาโอ้โหเมสซี่หลุดเดียวไหม
Messi. Is this the moment?
ยิงครับโอ้เรียบร้อย
His teammates swarm him, and rightly so.
ครับโอ้โหเลโอเน ลเมสซี่ครับ
Great stuff. Let's have a look at that one again.
นี่ครับหลุดเลยครับดิบาร่า แล้วส่งให้เมสซี่เลยครับสวยๆครับยิง เสาสองหรือเสาแรกวะเดี๋ยว เสาแรกอยู่ไหนวะเสาแรกเสาสองโอ้ไม่รู้อะช่างมาเถอะ
It's just one after the other. With this team, the manager will be ecstatic.
แล้วมา
And there's the half-time whistle.
จบครึ่งแรกนะ ครับ
Great display of football
จบไป ด้วย 3-0
between these two teams. Let's hope the half-time period
และฝน ดันตกขึ้น มาอีก
doesn't slow things down.
โอ้ my god ไปต่อเลย ครับ
Single change has been made.
เปลี่ยน ตัวครับของเขา
Will it have an effect? Well, it's 3-0. Surely no chance for a comeback for the losing team.
มาครับ
It's with the defender now.
อ้าว
He showed a bit too much to the opposition.
หลุดอย่างนี้
Here's Perotti.
ไม่ต้องอ้าวเฮ้ย
That was a real chance. They're unlucky not to score. Well, let's take another look at that.
มัน จังไดวะนั่นน่ะ แมนซิตี้ครับ 1-4 แล้วเฮ้ย ฮ่าฮ่า
Referee very much in control of this game, and he hasn't had to show a card.
แมนซิตี้ ขึ้นนำ จ้า เฮ้ยลิเวอร์พูลมึงไม่ได้แชมป์หรอกปีเนี้ยบอกเลย
He's onside here. Just the goalkeeper to beat now.
ยิงอ้าวเรียบร้ อย
Oh, it's in.
คุณอาเกโรบอกผมปิ
Great story here. The new signing has opened his account for the team.
ดให้ผมปิดให้
A great goal there. Here's how he found the net.
คุณอาเกโรบอกผมปิดให้ผมปิดให้ 1-5 ครับ เฮ้ยใช่ไหม
Goals are flying in here,
4-0 นี่ว่ะ ไม่ใช่ 1 ไป
and they'll be chuffed with adding another.
แมนซิตี้ซะ
Oh, he did really well there.
แล้ว
Striker's ball.
เอาละครับปอตี้
Here's Perotti. I'm not sure the goalkeeper would have had that.
อุ้ย นักเตะอา เจนนะครับสตาร์อาเจนทั้งนั้นครับผม
Let's see that one again.
นะเพราะว่าริเวอร์เพลทครับอยู่ในอาร์เจนตินานะครับ
Cleared forward by the goalkeeper.
เปิดมา เอาละหม่งไม่เต็มด้วยโอ้โห
Well intercepted.
ป้า
Defender there, back on the ball.
เอาละเว้ย เฮ้ยอย่าตีเสมอแล้วเอ้ยอย่าตีไข่
They've got the lead, but to keep it, going to need to have their composure.
แตกนะมึง
Striker's ball.
ตบกับทีมเลยนะอัตยาเมสซี่ บอกกูไม่ให้
He must score.
โอ้โห
Good block there.
เฮ้ย กูไม่ให้หรอก5
It's a throw-in.
ประตูอ่ะ
And the manager's making a change here.
เอาว่ะ
Time for some fresh legs, maybe. The players are warming up.
เอาแล้วว่ะ เอ้ย นี่นะ โอตามันดี้บอกสบายเว้ย
Otamendi with a tackle.
สบายเว้ย
It's a great chance here.
เจโร่บอกยิงครับโอ้โห
Aguero shoots. Good save by the goalkeeper.
อ้าวโอ้ย
Oh, how unlucky.
เมสซี่ยังยิงติดเสาอ่ะเออเอาดิ
What a well-timed tackle. Oh, he did really well there.
เอาครับริเวอร์เพลท และ อาเก
He's found an opening, and that is a fantastic goal.
โรเรียบร้อยครับ 5-0
Let's take a closer look at that goal now.
จบแล้ว ครับ อาเกโรบอกปิดท้ายจริงๆนี่ครับพอลูกถึงเท้าอาเกโรนี่ปิดฉากให้แบบสมจริงเลยครับ อาเกโร
So, we're off again here. Oh, determined challenge there.
ปั๊บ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 อ้าว
Perotti. Moving down the flanks here. Oh, he did really well there.
ออก ฉลาดเหมือนกันนี่ดิบาเลีย เอาเว้ยเอาเว้ยแต่มันไม่ไปเอา
Quality defending there. And with the defender now.
มาเลสมาแล้วมาเลส
Oh, determined challenge there.
เอา เว้ยเอาลำ
It's tight, but a good call by the referee's assistant.
หน้า อาเกโรบอกอะไรครับนี่ ทางดิจอนบอกว่ามึงยิงกูเป็นลูกเลี้ยงเลยซ่า
Perotti, well intercepted. And this really takes the pressure off the defence.
ยิง ไม่พักผ่อนเลยนะริเวอร์เพลท
What a well-timed tackle.
เอาอีกแล้ว
Oh, it's a clear chance.
โอ้ไอ้
Be disappointed with that effort.
นี่แม่งเอ้ย
Let's see how close that one was to going in.
ไม่ได้เรื่องเลยนักเตะคนนี้ มึงยิงไปไหนอยากรู้
We're into time added on now.
ยิงไปไหน ฮะ เฮ้ยนักเตะคน นี้นี่ ไม่ไหวว่ะ
Keeper plays it short there.
ต้องเทสักหน่อยละ
The defender regains possession. And now they'll try and...
เอาละครับจะจบอ้าวเรียบร้อยครับ
And there we have it. Fantastic performance from this side as they book themselves a place in the next stage of the competition.
จบ ไป 5-0 ครับจากคุณอา เกโร่ครับ ปิดฉากนะครับ อาเกโร่2เมสซี่2นักเตะคนนี้ชื่อว่าปาเฮียอะไรวะ อ่านชื่อนักเตะไม่ออกว่ะโอ้โห นี่ครับอาเกโร่ครับรอเลยครับตรงนี้ นี่มันต้องอย่างนี้ดิพี่กุลโหสุดยอด ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเราชนะนะครับโอเคครับแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ